กลับมากันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ของรายการของเรานะคะช่วงนี้อยู่กับกระชายขาวตา BG นะคะเดี๋ยวโปรก่อนเลยนะคะ1กระปุก290นะคะซื้อ5กระปุก 1,000 บาทนะคะสนใจสั่งซื้อที่เบอร์ 090-089-9996 090-089-9996 นะคะทำไมเราต้องกินกระชายขาวเพราะว่ากระชายขาวจะช่วย maintain แล้วก็ดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะคะเราทราบกันดีว่ากระชายขาวเป็นพืชสมุนไพรไทยนะที่อยู่มากับประเทศไทยมาหลายร้อยปีแล้วนะคะก็เอามาทานกันนะคะดูแลในเรื่องของบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการภูมิแพ้สารพัดโรคเลยนะคุณผู้ชมนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นในตัวกระชายขาวตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นสารสกัดที่ดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้างมีสารสกัดจากมะขามป้อมเสริมเข้ามาด้วยบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตา BG นะคะ ฟ้าใสปวินสุดานะคะวอนหยุดบูลลี่มิสนิคารากัวควรหันมา support กันนะคะก็อันนี้น้องฟ้าใสนะคะแต่ว่าคงจะห้ามหลายๆคนไม่ได้เพราะว่าหลายคนเขาก็ไม่ได้บูลลี่นิคารากัว นะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจก็คือฟ้าใสปวินสุดานะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการในการคัดเลือก Miss Universe 2023 Voice of Change ใช่ไหม นะคะที่ผ่านไปฟ้าใสก็เผยถึงดราม่ามิสนิคารากัวว่าไม่สมมงให้ฟังว่าดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในที่ได้เป็นคณะกรรมการพิเศษในรอบคัดเลือก Miss Universe ปีนี้มองว่าไทยแลนด์เราทำดีและเก่งที่สุดภูมิใจแทนมากๆส่วนดราม่าคนชนะไม่สมมงเนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับกรรมการเป็นหลักนะคะเราไม่สามารถกำหนดอะไรได้ฝั่งเอเชียเราก็คือที่สุดนะคะส่วนลาตินเขาก็ไม่แพ้กันนะคะแรงเชียร์แน่นสุดก็เรื่องจริงกรรมการลาตินหมดอ่ะ7คนน่ะเอเชียจะไปสู้อะไรล่ะลูกลองประกวดที่ ไอ้นี่สิ เมืองทองสิรับรองยังไงก็แอนโทเนียชนะนะฮะ ไม่ว่าใครมงก็คือไม่ติดนะคะยอมรับเสียดายเหมือนกันแต่ก็ไม่อยากให้ไปบูลลี่ ควรหันมา support นางงามของเวทีเราดีกว่านะคะคือ น้องฟ้าใสพูดดีค่ะพูดดีไม่ว่ากันแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคือตอนนี้คนเขาไม่ได้บูลลี่เรื่องความสวยไม่สวยเขารู้แฟนนางงามเขารู้ว่า SheynnisPalacios เนี่ยเขาตีคู่มากับแอนโทเนียตั้งแต่สมัยเข้ากองแล้วเขาก็เป็นคนสวยคนหนึ่งเป็นตัวเต็งคนหนึ่งเป็นไม่ใช่ม้ามืดด้วยนะคนนี้สว่างโล่เหมือนไทยแลนด์เลยนี่คารากัวกับไทยแลนด์นี่สว่างโว่สว่างโล่กันมาเลยนะคะไม่1ก็2ไม่2ก็3ขึ้นอยู่ประมาณนี้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยที่คนเขารับไม่ได้เนี่ยนะคะก็1เนี่ยคณะกรรมการเป็นลาตินหมดนะคะ7คนนะคะ2นะคะการตอบคำถามเนี่ยมันตอบเหมือนกัน มันตอบเหมือนกันเราก็มานั่งวิเคราะห์กันนะลูกนะมันตอบเหมือนกันใครจะไปนั่งขย่งขยี้อะไรมันก็เรื่องของมึงแต่มันตอบเหมือนกันฟ้าไอ แอนโทเนียไม่มีพลาดตอบตรงๆเขาถามแค่นี้ก็ตอบแค่นี้ ถามแค่นี้ก็คือตอบแค่นี้แต่ของ SheynnisPalacios เนี่ยตอบเกินเวลา ภาษาอังกฤษพูดได้ไม่พูดตอบเกินเวลาไม่ว่ากันแต่เกินเวลาเนี่ย ไม่ทำไมไม่กดไอ้นี่กดเตือนเวลาว่ามันเกินแล้ว แล้วก็ไอ้บุคคลที่อ้างอิงถึงเนี่ย มันเป็นแค่ภาพวาดนะคะตัวตนไม่มีใครเห็นหรือมีจริงไม่จริงไม่รู้แล้วปีพศก็บอกผิด เนี่ยแหละค่ะคนเขารับไม่ได้ตรงนี้นะคะสุดท้ายเนี่ยแหละคุณผู้ชมบุญมีแต่กรรมบางก็เหยียบแผ่นดินประเทศตัวเองไม่ได้นั่นแหละคนเขาก็มองแค่นั้นส่วนสวยไม่สวยเขาไม่ได้บอกว่าไม่สวยเขาก็มองว่าสวยแต่เขาติดเรื่องของคำตอบ การตอบเกินเวลาแล้วคำตอบที่มันเหมือนกันและบุคคลที่มันอ้างอิงเนี่ยของฟ้าของแอนโทเนียมันมีตัวตนจริงมันเพิ่งได้โนเบลไปถ้ากรรมการโง่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ไอ้นั่นมันเป็นแค่ภาพวาดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวตนหรือเปล่าแล้วทำได้จริงหรือเปล่าแล้วนางเกิดในปี 1700 อย่างเงี้ยมีใครเกิดทันไหมล่ะมันไม่มีนะคะพศก็บอกผิดนะคะนั่นแหละที่เขาบูลลี่กันนะคะ มิเชลดีนนะคะมิสฟิลิปปินส์ยูนิเวิร์สกลับบ้านก็ถูกต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นะคะขนาดเขาแค่สุดคนสุดท้ายนะคะอย่างที่รู้กันว่านะคะมิเชลดีนมิสยูนิเวิร์สฟิลิปปินส์เนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแอนโทเนียโพซิลเนี่ยก็ติด top 10 นะคะล่าสุดเธอก็ได้กลับไปยังประเทศของเธอเชื่อหรือไม่ว่าประชาชนแฟนนางงามเนี่ยก็มารอแห่แหนเธอเนี่ยอย่างคับคั่งเลยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะก่อนหน้าที่จะมีแฟนนางงามบางกลุ่มเนี่ยก็งงแค่จับมือทำไมต้องแห่ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ แอนโทเนียมันแค่จับมือทำไมต้องแห่อีบ้า top 10เขายังแห่เลย top 20อีแคมารูนยังแห่เลย เขาแห่กันหมดค่ะม็อบ Miss Universe มันเป็นวาระแห่งชาติ <coughs> top คู่จับมือเนี่ยมันคือคู่ชิงชนะเลิศเขาต้องแห่ค่ะจะแพ้ชนะเขาก็ต้องแห่ค่ะ นะคะ top 10 top 20เขายังแห่เลยเมื่อก่อนมันมีประเทศหนึ่งก่อนหน้านั้นนะ US Virgin Island น่ะเข้ารอบอ่ะในรอบกี่ร้อยปียังไม่เคยเข้าอ่ะ เขา ไปนายกรัฐมนตรียังทำป้ายให้ทำป้ายยิ่งใหญ่รับอยู่ที่สนามบินเลยเขาแห่กันทั้งเมือง เป็นเรื่องปกติค่ะเพราะ Miss Universe มันเป็นเวทีอันดับหนึ่งไม่มีใครโค่นได้ เข้าใจไหม ฉากแสงสีเสียงเนี่ยมันอลังการใครจะสู้ล่ะกล้องเกินเขาตัวละ10 ล้านใครจะสู้เขาสู้เขาไม่ได้ นะคะ มิสเวิลด์ตอนแรกๆก็เหมือนจะสู้จะสู้แต่พอสุดท้ายมิสเวิลด์มันก็กลายเป็นน่าเบื่อมันกลายเป็นประกวดอะไรก็ไม่รู้ดูไปกี่ชั่วโมงก็ง่วงนอนมิสอินเตอร์นี่ยิ่งง่วงนอนใหญ่เลยปีที่แล้วล่าสุดจัดไปนี่กูก็นึกว่าจัดในผับมืดๆตุ่นๆยังไงก็ไม่รู้แต่คนมงสวย ก็นั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมิสยูนิเวิร์สเนี่ยมัน เป็นผู้หญิงทุกคนเกิดมาใครอยากจะเป็น ไอ้มิสอื่นล่ะทุกคนก็อยากจะเป็น Miss Universe กันหมดอ่ะ มีแค่2มิสไม่ World ก็ Universe อ่ะฉันอยากเป็นนางงามโลกกับนางงามจักรวาลถ้าเป็นนางงามโลกก็ได้แค่โลกใบนี้ถ้าเป็นนางงามจักรวาลก็ได้ทั้งกาแล็กซี่เลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะมันต้องแห่ค่ะนะคะ ล่าสุดนะคะนางได้ไปออกรายการนะคะ CNN ของฟิลิปปินส์นะคะก็ได้พูดถึงแอนโทเนียโพซิลด้วยว่า นางเองเนี่ยเป็นคนที่ตลกและก็สนุกสนานมิเชลก็ชอบมองว่าการที่มีคนจิ้นกันก็น่ารักดีและแฟนคลับก็ไม่ได้อยากจะให้เป็นคู่รักอยากให้จีบชอบกันอะไรขนาดนั้นคงชอบที่พวกนางอยู่ด้วยกันแล้วตลกมากกว่านะคะเขาเป็นเพื่อนกันคู่นี้เขาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ภาษาอังกฤษเขาพูดภาษาอังกฤษแล้วคนเราเนี่ยพอเราไม่ได้รู้จักกันเนี่ยเอาโอเคแฟนนางงามอาจจะแบบว่า หึ่มกันแต่ว่าพอนางงามไปเจอกันพอเขาคุยกันได้ทักทายกัน เฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นบอกเฮ้ยเขาเป็นคน friendly เนี่ย เขาเป็นคน friendly นี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาได้คุยกันได้รู้จักกันเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนพูดหรือหลายคนคิดหรือหลายคนเจอมาเพราะฉะนั้นเนี่ย สองคนนี้มันจะทำให้ฟิลิปปินส์กับไทยเนี่ยไม่ตีกันเพราะทุกครั้งเนี่ยเวลาจัดประกวดนางงามไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนเราก็จะทะเลาะกับฟิลิปปินส์ตลอดแต่อย่าไปทะเลาะมากนะคะฟิลิปปินส์นี่ไม่ได้นะคะสื่อในตุรกีให้ความสนใจแอนโทเนียนะคะเที่ยวโรงถ่ายซีรีส์ดังในเมืองตุรกีนะคะดังไม่หยุดนะทั้งไทยและก็ต่างชาตินะคะสำหรับแอนโทเนียแล้วก็ล่าสุดนะสื่อใหญ่ของตุรกีได้นำเสนอข่าวแอนโทเนียนะคะเดินทางมายังอิสตันบูลนะคะเพื่อเยี่ยมชมโรงถ่ายซีรีส์ดังนะคะในเมืองตุรกีนะคุณผู้ชมขานะคะ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมด้าน แอนโทเนียเนี่ยก็ยังได้ถ่ายภาพนะคะโดยสวมเสื้อผ้านะคะเป็นตุรกีแบบดั้งเดิมแล้วก็ลิ้มลองอาหารตุรกีที่ร้านอาหารนะคะโดยแอนโทเนียเนี่ยยังได้กล่าวว่าดีใจมากๆที่ได้มาเที่ยวที่ตุรกีนะคุณผู้ชมนะคะมันน่าตื่นเต้นนะคะที่ได้มาอยู่ที่นี่ใครที่แวะมาเที่ยวตุรกีก็ห้ามพลาดแล้วก็แวะมาที่นี่ด้วยนะคะ เป็นสตูดิโอนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็เป็นข่าวดังในเมืองตุรกีด้วยเช่นเดียวกันนะคะคนสวยเป็นถึงรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งไปเมืองตุรกีอิสตันบูลก็ยังเป็นข่าวเลยเห็นไหมล่ะแล้วทำไมจะแห่ไม่ได้ล่ะอยู่ต่างประเทศคนก็ยังให้ความสนใจเลยเห็นไหมล่ะ ข่าวเขายังทำได้เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ยพรีเซนเตอร์วิ่งเยอะมากนะคะพรีเซนเตอร์วิ่งเยอะมากเผลอๆจะได้มากกว่าเงินที่ SheynnisPalacios จะได้อีก เจนิสเขาได้ประมาณ8ล้านพี่ว่าตอนนี้ แอนโทเนียเนี่ยอาจจะได้เกิน8ล้านไปแล้วนะคะตอนนี้ในงานเปิดห้างอีกงานนู่นงานนี่งานอีเวนต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนางงามจักรวาลรองนางงามจักรวาลที่เรียกฟ้าเรียกฝนคำว่าเรียกฟ้าเรียกฝนของสื่อมวลชนหมายความว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยสื่อสำนักใหญ่ๆหัวใหญ่ๆบก.เขาจะให้ตามทำข่าวนะครับเพราะว่าเวลาทำข่าวออกมาแล้วเนี่ยมันได้ยอดมันได้กระแส นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จของ TPN ที่ส่งไปประกวด Miss Universe นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับแม่ปุ้ยด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณกระชายขาวตา BG นะคะ ตัวนี้มีวิตามินซีจากมะขามป้อมด้วยนะ นอกจากจะดูดซึมได้แบบ 100%แล้ว แล้วก็ไม่ทิ้งสารตกค้าง วิตามินซีจากมะขามป้อม บรรเทาหวัด บรรเทาการเจ็บคอ ต้องกระชายขาวตา BG 1 กระปุก 290 นะคะ 5 กระปุกราคาเพียง 1,000 บาทนะคะ ส่วนเกินไม่บอกนะคะ เพราะว่ามันเกิน 450 เราไม่ขายที่มันเกินมาเนี่ยไม่ขาย 1,450 ไม่ขาย ขาย 1,000 บาทถ้วน 090-089-9996 090-089-9996 ไลน์แอดสุขภาพดี พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ